สองฝั่งที่เล่าไปเนาะก็จะเห็นว่าแต่ละฝั่งก็มีเหตุผลของแต่ละฝั่งเองนั่นแหละ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเฮ้ยฉันเห็นด้วยกับประเด็นนี้นะหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้ สวัสดีครับก็กลับมาพบผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีประเด็นที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะคิดว่าจะค่อนข้างเซนซิทีฟเลยครับไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่ากลางๆก็ตามตั้งชื่อหัวข้อว่างานก๊อปจากที่ผิดกลายเป็นถูกหมายถึงว่าจากของที่เข้าข่ายเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับทุกวันนี้คนก็มีความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถซื้อได้แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไร เราก็จะไม่รวมงานจีนที่ทำการผลิตโดยการมีลายเส้นแล้วทำการขอลิขสิทธิ์แล้วนะครับจะเป็นฝั่งงานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์หรือว่างาน จี เค Custom ประเด็นนี้ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบ่งเป็นสองฝั่งใหญ่ๆเลยนะเป็นฝั่งที่เห็นด้วยกับการซื้องานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์กับฝั่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างแรง เริ่มจากฝั่งที่เห็นด้วยกับการซื้องานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ ฝ่ายที่เห็นด้วยกับงานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์เขาให้เหตุผลว่า ลายเส้นมันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ทุกๆวันเนี้ยคุณภาพมันลดลงซะส่วนใหญ่ งานพวกเนี้ยค่อนข้างจะผูกขาดนะครับก็คือไม่ได้มีเจ้าหลายๆเจ้ามาแข่งขันกันขนาดนั้นคุณก็ต้องมาสนใจ feedback ลูกค้ามาเอาใจความเห็นของลูกค้าบ้างคือเขาก็เข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์แต่ถ้าเอาเรื่องลิขสิทธิ์มาแอบอ้างว่าทำให้คุณภาพลดลงอ่ะเขาก็ไม่เห็นด้วยเปรียบเทียบงานจีนที่มีลายเส้นอ่ะคือราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณภาพคือสเปคจัดเต็มแต่ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นคุณอาจจะต้องจ่ายสัก ห้าพัน เพื่อให้ได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ของทางจีนเพราะอย่างประเทศจีนที่มีลายเส้นอ่ะการแข่งขันมันจะค่อนข้างสูงฉะนั้นเขาต้องแข่งกันทำในเรื่องของคุณภาพซึ่งเรื่องพวกนี้มันเลยทำให้คนฝั่งนี้รู้สึกว่าฝั่งลายเส้นงานเก่าๆที่ลดคุณภาพลงเรื่อยๆอ่ะคือเขาก็เอาเปรียบลูกค้าเกินไปคือหวังแต่จะเอากำไรไม่เห็นหัวลูกค้าเลยลูกค้าก็ยังอยากได้สินค้าที่สมเหตุสมผลกับราคาคุณภาพดีตามเงินที่เขาจ่ายไป ในเมื่อคุณไม่ได้ง้อเราขนาดนั้นฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกงานอื่นๆได้เช่นกัน ถ้าพูดถึงคุณภาพงานจีนที่ไม่มีลายเส้นนะต้องบอกเลยว่านะยุคปัจจุบันนะเนาะราคาถูกมากและคุณภาพคือสูงคุ้มราคาแน่นอน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ก็เลยไปเล่นงานจีนกันไม่ว่าจะเป็นงานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์หรือว่ามีลิขสิทธิ์ก็ตามนะครับ ส่วนฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับการซื้องานจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเขาก็มองว่าสุดท้ายเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะมันก็คือลิขสิทธิ์ไงเราก็ไม่รู้จริงๆหรอกว่าค่าลิขสิทธิ์ของแต่ละเรื่องแต่ละงานอ่ะมันเป็นราคาเท่าไหร่เนาะแต่ก็คิดว่าแต่ละเรื่องอ่ะราคาไม่เท่ากันแน่นอนฉะนั้นมันก็จะมีราคาที่ต้องจ่ายในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยเพราะว่าทางญี่ปุ่นเองก็จะค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องลิขสิทธิ์มากนะครับส่วนเรื่องที่คุณภาพลดลงหรือลายการผลิตมันค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผลกับราคา อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุผลอยู่ดีที่เราจะย้ายจากงานลิขสิทธิ์ไปสนับสนุนกับของที่มันผิดลิขสิทธิ์ อย่างงานจีนที่เขาซื้อลายเส้นพวกเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว แต่งานละเมิดลิขสิทธิ์อะมันเหมือนเป็นความมักง่ายเกินไปความเห็นแก่ตัวที่หวังจะเอากำไรอย่างเดียว ฉะนั้นตรงเนี้ยยังไงก็ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับคนที่จะซื้อของที่มันไม่มีลิขสิทธิ์คือเป็นงาน จี เค หรืองานอะไรก็ตาม มันก็เหมือนกับการที่เราไม่เคารพงานลิขสิทธิ์ต้นฉบับของมันนั่นแหละ จะบอกว่าคุณย้ายไปเล่นงานที่มันไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะเพราะว่าราคาของงานลิขสิทธิ์มันแพง มันก็ต้องย้ายสิ เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเงี้ย อันนี้ยังไงก็ไม่เห็นด้วย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยกับงานที่มันละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ สองฝั่งที่เล่าไปเนาะก็จะเห็นว่าแต่ละฝั่งก็มีเหตุผลของแต่ละฝั่งเองนั่นแหละ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเฮ้ยฉันเห็นด้วยกับประเด็นนี้นะ หรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องประเด็นของสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์จากที่สมัยก่อนอ่ะมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้แน่นอนกับการที่เราไปซื้อของที่ละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็กลายเป็นว่าเออมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลอ่ะก็สามารถซื้อได้ หรือบางคนก็ยังมองว่ามันก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละเพราะว่ามันคือการละเมิดลิขสิทธิ์ไง ก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะว่าในอนาคตอ่ะฝ่ายลิขสิทธิ์หรือฝ่าย Official เองจะแก้เกมยังไงบ้างเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ หรือกลายเป็นว่างานจีนที่ละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะสามารถเปลี่ยนตัวเองมาเป็นสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ได้ โดยที่ใช้แบรนด์เดิมอยู่ ถ้าพูดถึงประเด็นเนี้ยก็จะคิดถึงงานเรซินงานจีนส่วนใหญ่เนาะที่บางทีอ่ะทำมาเป็นงานกระดาษคิดก่อนหรือ จี เค Custom แล้วทีเนี้ยพอสินค้ามาดีจริงก็เลยกลายเป็นสินค้าที่มีลิขสิทธิ์ขึ้นมาได้ โดยการไปพูดคุยกับทาง Official นั่นแหละ วันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามมาดูกันว่าเราจะมาพูดคุยหรือว่ามารีวิวอะไรกันให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ